คุณคะ ไปเปิดประตูบ้านหน่อยดูซิว่าใครมา
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่โชค
เอากุ้ยมาได้ไงอ่ะ เข้ามานั่งก่อน
ครับ พี่โชคครับ อันนี้เป็นของฝากจากบ้านนะครับ ผักปลอดสารพิษ
เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้
ครับ
คุณตามผมมาก่อน คุณอ้อย น้องชายคุณใหม่แล้วนะ ถ้าเขาจะมายืมเงิน คุณห้ามให้ยืมเด็ดขาดนะ ได้ยินไหม
รู้แล้วน่ะ อุ้ย ลมอะไรพัดมาถึงนี่เนี่ย
พี่อ้อย ตั้งแต่ปีใหม่จนถึงตอนนี้ พี่อ้อยก็ไม่กลับบ้านเลยนะ แม่เป็นห่วงพี่ ก็เลยให้ผมมาหา นี่เป็นผักปลอดสารพิษที่แม่เราปลูกเอง แม่ให้ผมเอามาฝากพี่ครับ
ช่วงนี้อ่ะที่บริษัทพี่ยุ่งมาก เลยไม่มีเวลาไปเยี่ยมพ่อกับแม่เลย พ่อกับแม่ล่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหม
พ่อกับแม่สบายดีครับพี่ มีผมอยู่ทั้งคน พี่ไม่ต้องเป็นห่วง งั้นผมไม่อ้อมค้อมแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมมีปัญหาด้านการเงิน ผมว่าผมอยากยืมเงินกับพี่สักหน่อย พี่สะดวกไหมครับ
กุ้ย ตอนนี้อ่ะบริษัทพี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งั้นพี่ขอเวลาสักสองสามวัน เดี๋ยวพี่หาได้พี่จะโอนไปให้นะ กุ้ย นี่เป็นกระเป๋าที่พี่ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ กุ้ยเอาไปให้แม่ใช้นะ
พี่ ในกล่องนี้ถ้าผมเดาไม่ผิด เป็นเงินสดใช่ไหม
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย น้องชายคุณแค่เอ่ยปากคุณก็เอาเงินให้เขายืมแล้ว ตอนนี้บริษัทเรามีปัญหาคุณก็รู้ ปีใหม่ที่ผ่านมา เราไม่ได้กลับไปเที่ยวหาแม่พ่ออะไร
แต่กุ้ยเขาเป็นน้องชายแท้ๆของฉันนะคะ ตอนนี้เขากำลังลำบาก ถ้าฉันไม่ช่วย แล้วใครจะช่วยน้องฉันล่ะคะ
พี่อ้อย ทำไมพี่อ้อยเจอเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกผมสักคำ บริษัทพี่มีปัญหา พี่จะโกหกผมทำไม แม่พูดถูก ช่วงปีใหม่ พี่ไม่กลับบ้าน ไม่ใช่เพราะพี่งานยุ่ง แต่เพราะว่าบริษัทพี่เจอปัญหาต่างหาก ผมรู้ว่าพี่กลัวคนที่บ้านเป็นห่วง พี่อ้อย ผมมาครั้งนี้ ผมไม่ได้มายืมเงินกับพี่นะ ผมจะเอาเงินมาคืนให้พี่ต่างหาก ในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าล้าน ตั้งแต่พี่โอนเงินให้ผม ผมยังไม่เคยได้ใช้สักบาทเลย พี่เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะ ฮัลโหลครับแม่ ใช่ครับ ผมอยู่บ้านพี่อ้อยครับ พี่อ้อย แม่อยากคุยด้วยอะ
ฮัลโหลค่ะแม่
ลูก ปีใหม่ปีนี้ทำไมลูกไม่กลับบ้านเรา รู้ไหมว่าพ่อกับแม่คิดถึงลูก ธุรกิจของลูกมีปัญหาไม่เป็นไรนะลูก ลูกยังมีพ่อกับแม่ ไม่ไหวจริงๆ ก็กลับบ้านเรานะลูกนะ
ค่ะแม่ หนูกับคุณโชคจะรีบกลับไปหาแม่นะคะ
พี่อ้อยครับ พี่เป็นพี่สาวของผม ผมเป็นน้องชายของพี่ ตอนเราสุข เราก็สุขด้วยกัน ตอนที่พี่มีทุกข์ เราก็ต้องทุกข์ด้วยกันครับ ตอนนี้พี่เจอปัญหาใหญ่ขนาดนี้ ทำไมพี่ไม่บอกผมล่ะครับ เราเป็นพี่น้องกันนะครับ